สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ จริงพูดอย่างนี้แทบจะทุกคลิปเลย เพราะว่าจริงๆแล้วก็จะอัดคลิปเป็นพักๆแล้วกัน เพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คือว่าปีเนี้ยซื้อของน้อยลงนะครับ ก็ซื้อลงน้อยจริงๆแหละ คือน้อยลงในส่วนของราคาค่อนข้างใหญ่ แต่ว่ายังซื้อเยอะในส่วนของของที่แบบเป็นกระจุกกระจิกเล็กน้อยเสื้อผ้าอะไรยังซื้อเยอะเหมือนเดิมนะ ก็มีโอกาสวันนี้จะมารีวิวตัว Louis Vuitton อีกทีนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้น่าจะซื้อแบรนด์ LV แค่ หนึ่งถึงสอง ชิ้นเองถ้าจำไม่ผิดนะ เพราะว่าซื้อน้อยมากนะครับ แล้วก็เป็นคนอย่างที่ทุกคนติดตามกันมานะครับ เป็นคนที่ชอบซื้อกระเป๋าใบเล็กพวก pouch อะไรเงี้ยเยอะมากนะ ก่อนหน้านี้เคยรีวิวตัว Prada Pouch ไปนะ ที่เป็นกระเป๋าใส่เครื่องสำอางใบเล็กนะ แต่ว่าด้วยความที่ของมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ ไอ้ใบใบนั้นน่ะ มันใส่ไม่พอ ก็เลยต้องหาเรื่องซื้อใหม่อีกอย่าง ตัวนั้นเป็นไนลอนใช่ไหม เวลาเราใส่ไปยิมหรือว่าไปอะไรแบบใส่เครื่องสำอางเออ มันจะเลอะค่อนข้างง่าย ทำให้มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยน material ใหม่ ก็คือว่าถ้าเป็นผ้าไนลอนเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ตอบโจทย์ละ ก็เลยกลับไปหาตัว LV ที่เป็น Canvas น่าจะทนในส่วนของพวก ความเปื้อนอะไรต่างๆเนี่ยดีกว่า ก็เลย เป็นของที่จะมารีวิวให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก็เป็น LV Toiletry Pouch นะครับ เป็นใบนี้นั่นเองทาดา คือจริงๆถ้าเราดูในคลิปเนี่ยจะเห็นว่ามันค่อนข้างใหญ่ ถ้าดูก็คือประมาณแบบ เกือบเท่าช่วงตัว แต่ถ้าเราไปดูในเว็บไซต์ของดุยเองเนี่ย ดูแล้วไซส์มันอาจจะดูค่อนข้างเล็กนะ แต่ว่าของจริงมันค่อนข้างใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะขอเกริ่นก่อนนะว่านี่คือ Louis Vuitton ตัว Toiletry Pouch นะครับ ก็จะเป็นอยู่ในหมวดพวกการเดินทางต่างๆอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่ในลายของผู้ชายนะครับ เป็นสีนี้นะครับ ก็ลองดูได้ของ LV เนี่ยรู้สึกว่า pouch ประมาณทรงเนี่ยที่เป็น Toiletry เขาจะมีค่อนข้างเยอะนะ จะเป็นแบบต่างกันแค่ลายหรือว่าความสูงความกว้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็จะมีเยอะพอสมควรนะครับ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นราคาเริ่มต้นที่เป็น pouch ค่อนข้างราคาที่จะต่ำเกือบสุดนะครับ แต่ก็คิดว่าไม่น่าต่ำมากนะ อยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย ก็ราคาเอาเรื่องอยู่ถ้าเปรียบเทียบกับตัว Prada ที่เคยรีวิวไปอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน นะครับ อันนี้ใหญ่กว่าก็ขยับขึ้นมาที่หลัก สามหมื่น นะครับ ตัว Material ตัวนี้นะครับเป็น Damier Graphite Canvas นะครับ ก็เป็น สิ่งที่คุ้นเคยกับผมเอง เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบโชว์แบรนด์ตะโกนมากนักนะครับ ก็ตัวของ monogram ก็เลย ไม่เอานะครับ ก็จะเป็น Damier Graphite ที่มีทั้งตัว Keep All แล้วก็ Accessory ต่างๆที่เคยมีนะครับ ราคาเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ มาพร้อมขนาด ตามจริงขนาดในเว็บกับขนาดที่จะรีวิวอ่ะ มันไม่ตรงกันเลยนะ คือของในเว็บรู้สึกมันจะค่อนข้างใหญ่กว่า หรือมันเอามาจากผิดสเปคไม่ทราบนะครับ ความยาวเนี้ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนจากตัวฐานนะครับ ความสูงเนี่ยขอวัดสดเลยนะครับ ก็ความสูงจะอยู่ประมาณ สิบสาม เซน ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ สิบ เซน เพราะฉะนั้นทรงเขาจะออกความสูงมากกว่าความกว้างนะครับ ก็จะมีทรงที่ค่อนข้างสูงขึ้นมาหน่อยอย่างนี้นะครับ ก็เป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ด้านข้าง ก็เรียบๆนะครับ มาพร้อมกับหูจับที่ทำจากหนังนะครับ cowhide ปกติของเขา แล้วก็มีตัว อ่า engrave ว่า Louis Vuitton Paris Made in France อันนี้ก็จากปกตินะครับ มาพร้อมฝีเย็บขนาดใหญ่เลยนะครับ คล้ายๆกับตัวสายของ Keep On นะครับ ก็ดูแข็งแรงทนทานนะครับ เพราะว่ามันขนาดค่อนข้างที่จะ หนาพอสมควรนะครับ มันเหมาะสำหรับ ใส่ของที่ค่อนข้างมีน้ำหนักได้ แล้วก็สายมันไม่หย่อนง่ายจนเกินไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างเป็นแบบนี้ นะ ด้านข้างแล้วก็ด้านบนแบบนี้นะครับ ด้านหลังเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว อ่า damier แบบนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว อันนี้ผมไม่รู้เขาเรียกอะไร ก็จะเป็นแบบเหมือนตัวจับไว้ให้เราเอาไว้รูดซิปได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวซิปตัวนี้ถ้าเราไม่อาศัยที่จับเนี่ยมันรูดไม่ค่อยไป เพราะว่าซิปมันค่อนข้างที่จะ ฝืดนิดหน่อย นะ ก็คือว่าเข้าใจว่าตัวซิปของเขามันค่อนข้างฝืด เพราะว่ามันมีตัวที่เป็นทรงโค้งแบบนี้ด้วยทำให้มันต้องออกแรงค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ อ่ะนี่คือด้านบน เดี๋ยวเราให้ดูด้านในนะ ด้านในนะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโล่งๆนะครับ เป็นช่องใหญ่หนึ่งช่อง แล้วก็มีพวกเขาเรียกว่าอะไร elastic หรือว่าตัวคล้ายๆแบบ ยางยืดนะครับ เอาไว้ใส่พวก ขวดเครื่องสำอางต่างๆ เล็กๆข้างในนะครับ ก็ตัวนี้พยายามจะไม่ใช้ เพราะว่าถ้าใช้นานๆคิดว่ามันน่าจะย้วยออกมาได้นะครับ ก็เอาไว้ใส่แค่ของบางสิ่งบางอย่างนะครับ ส่วนตัวฝาด้านบนนะครับ ก็จะมีช่องซิปหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มีตัว แผ่นหนังติดคำว่าหลุยส์วิตตองไว้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเอาไว้ใส่อะไรที่เป็นแบนๆได้ อย่างเช่นสำลีอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไว้ใส่ได้หนึ่งช่องนะครับสำหรับหัวซิปของเขาทั้งด้านในด้านนอกก็ทำมาค่อนข้างสวยงามนะครับ ก็จะเป็น ซิปมาตรฐานเหมือนกับกระเป๋ารุ่นอื่นๆนะครับ ก็ จะเป็นตัว แอล วี แบบนี้ไม่ได้มีความเงาวาวเท่าไหร่ก็จะเป็น ออก material ด้านๆนิดนึงนะครับ ก็ถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ไม่ได้มีความคมชัดแบบ ใสกิ้งอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็จะเป็นแบบขุ่นๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่ารูดๆไปเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ มีการสึกหรอไหมนะแต่คิดว่าไม่น่าจะสึกเร็วเท่าไหร่นะแต่ว่าในส่วนของซิปที่อยู่ด้านนอกก็จะเป็นหัวซิปที่ค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ การพ่นอะไรเงี้ยก็เหมือนกันนะครับ เป็น material ที่เป็น อ่าโลหะเหมือนกันนะครับ <coughs> เอาล่ะ คราวนี้ในส่วนของด้านในเนี่ย คือตามจริงแล้วนะครับเขา อ่าไม่แน่ใจนะว่า material ข้างในเนี่ยเขาทำด้วยอะไรนะครับ แต่ว่าในเว็บเขาเขียนว่า ผ้าคอตตอน แต่สำหรับผิวสัมผัสเขาอ่ะมันจะเป็นหนังสังเคราะห์หรือหนังแท้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ ในใจนะแอบคิดว่าน่าจะเป็นหนังสังเคราะห์ เพราะว่า มัน คือผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าผ้า cotton เพราะฉะนั้นมันก็ไม่น่าจะเป็นหนังแท้นะครับ แต่ว่าด้านในแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นคล้ายๆไอ้หนัง material หนังเนี่ยทั้งใบหมดเลยนะครับ ไม่มีส่วนที่เป็นผ้านะครับ พร้อมด้านในแบบนี้นะฮะ ก็คือข้อดีของเขาอะคิดว่า มันเวลาที่ใส่เครื่องสำอาง หรือว่าเวลาเราใส่พวกโรเมดหรือว่าเจลใส่ผมอะไรเงี้ยมันเลอะมันเปื้อนมันสามารถที่จะเช็ดได้ ถ้าเป็นกระเป๋าผ้าหรือว่าข้างในที่มันบุด้วยผ้าอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เกิดความสกปรกได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีงามไปนะครับ แต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวฝาเขาเนี่ยถ้าใครที่เป็นพวก perfectionist สักเท่าไหร่นะ ก็จะเห็นว่ามันจะมีความพวก ความย่นความ aging ของหนังเวลาเราใช้แล้วแบบตัวนี้มันงอมันก็จะเกิดขึ้นเป็นปกตินะครับ ก็เป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตามธรรมดาของการใช้งานพวกกระเป๋าพวกที่มีแบบรอยพับอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งอันเนี้ยอนาคตก็ไม่ไม่แน่ใจนะในส่วนของตัวบุข้างในเขาเนี่ยเขาจะมีการเสื่อมสภาพไหม เพราะว่าผมก็เคยมีตัว ก่อนๆที่เคยใช้ไปครับ ก็คือว่าใช้ไปนานๆแล้วหนังข้างในมันร่อนแล้วก็มันเปื่อยมาเป็นผงๆออกมานะครับ แต่สำหรับแบรนด์ แอล วี คิดว่า ไม่น่าจะเกิดเคสนั้นได้นะ พอดีว่านี้ก็ใช้ได้ประมาณ สามสี่ เดือนครับ ก็ ยังไม่สามารถที่จะตอบได้นะว่าในระยะยาวเป็นยังไงนะครับ ก็เป็นแบบนี้เลย ในส่วนของวัสดุภายนอกเนี่ยยังไม่เคยทำความสะอาดอะไรนะครับ ก็แค่เช็ดเปื้อนๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะครับ อ่า ถามว่าใส่อะไรได้บ้างนะครับ ก็สำหรับจริงๆผู้ชายหลายคนก็คิดว่า ไม่น่าใส่เยอะใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ก็สำรองไว้กับ เวลาไป โรงแรมหรือไปเที่ยวอ่าต่างประเทศอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะใส่พกครีมที่มันใหญ่กว่าหลอด Travel Size ได้ประมาณหนึ่งนะครับ มาดูกันว่าสำหรับผมใส่อะไรไปบ้างนะครับ ก็พอได้ใบใหญ่ครับ ก็เลยไปซื้อของที่ อ่าพกพาค่อนข้างใหญ่ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Tom Ford Research นะครับ อันนี้เป็นไซส์มินิ อันนี้จะเป็นตัวโลชั่นนะครับ ก็ปกติเราก็จะมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะครับ ก็อันนี้เป็นไซส์เล็ก ก็หาเรื่องนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันหนักแล้วมันเป็นขวดแก้วทำให้แบบเวลาพกพามันก็ค่อนข้างมีน้ำหนัก มันก็สามารถที่จะ ใส่ได้แบบนี้นะครับ แล้วอย่างหนึ่งที่ต้องเป็น พกเป็นดูโอนะครับ ก็จะเป็นตัว Emulsion แบบนี้นะครับ ก็ใส่เป็นคู่กันแบบนี้ไป ก็ถือว่าสองตัวจบเพียงพอแล้วนะครับ นอกจากนี้นะ อันนี้คือแค่ส่วนของโลชั่นนะ แล้วก็จะมีพวกที่เป็นโฟมล้างหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นของบ้าน Tom Ford เหมือนกันนะครับ ก็ เป็นขวดใหญ่เลย เพราะว่าคิดว่าในส่วนของโฟมล้างหน้าเนี่ย อ่า เป็นคนที่ชอบใช้โฟมมากกว่า ก็เลยไม่ได้ซื้อเป็นแบบที่เป็นเจลนะครับ นอกจากนี้มันก็ยังสามารถที่จะเหลือ space ด้านข้างได้ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นพวกหลอดเล็กๆละคราวนี้ก็จะเป็นพวก Aesop Deodorant ไปนะ เป็นสเปรย์เพราะมันพกพาค่อนข้างเบา อันนี้ก็จะเป็น ครีมนวดนะเวลาแบบไปว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็ต้องดูแลผมหน่อย อันนี้ก็จะเป็นทิปนิดนึงนะสำหรับใครที่ว่ายน้ำบ่อย เพราะว่าคลอรีนเวลามันกัดแล้วถ้าเราไม่ใช้ครีมนวดเนี่ยมันจะทำให้ผมมันเหนียวแล้วก็ขาดง่ายนะครับฉะนั้นการที่บำรุงหรือว่าหมักครีมนวดไปสักห้านาทีหลังหลังว่ายน้ำเนี่ย ก็เป็นตัวช่วยสิ่งที่ดีมากเลยนะครับ แล้วนี้ก็เป็น ตัวสเปรย์ใส่ผมนะครับของ Balmain นะครับ แล้วก็ที่เช็ดพวกเครื่องสำอางอะไรเล็กๆน้อยๆส่วนมากอันนี้ก็จะเป็น หลอดเล็กๆแล้วนะครับไว้ใส่แบบนี้ แล้วก็ อันนี้เป็น อันนี้จริงๆมันเป็นลิปมันชาแนลแต่ว่ามันหมดแล้วก็เลยมาใส่พวก pomade พกพาไป ในส่วนของ pomade เนี่ยผมก็จะใส่ไว้ในไอ้ตรงที่เป็น elastic อย่างเงี้ยแหละข้างใน นะ แล้วก็แค่นี้แหละครับอ๋อน้องนี้ยังไม่หมดนะครับ ก็จะเป็นพวกคอนซีลเลอร์อะไรต่างๆ ก็จะใส่พวกกระปุกแยก แล้วก็พวก น้ำหอมอะไรเงี้ยมีค่อนข้างเยอะเวลาไปซื้อแล้วเขาแจกเป็นหลอดเล็กๆแบบนี้นะครับ ก็จะพกใส่เข้าไปปิดทีหนึ่ง ก็จะเห็นว่าสำหรับส่วนตัวแล้วนะ ก็พกพาเพียงพอก็คือยังพอมี space ไว้บ้างนิดนึงนะครับ เอาไว้ใส่ของที่มันบางทีเราจะมี อ่า เพิ่มเติม on top นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ก็เลยมาเป็นสิ่งนี้ก็คือว่า on top ในส่วนของ Foreo ที่เป็น body นะครับ จำชื่อไม่ได้แล้วก็เป็น Foreo Luna Body มั้งเอาไว้แบบขัดตัวจริงๆอันนี้มันไม่ได้มีแบบ ความจำเป็นอะไรเท่าไหร่แต่ว่าซื้อเพราะว่าตอนนั้นมัน flash sale ใน Shopee มันลดเยอะเหลือ สามพัน ก็เลยลองซื้อมาใช้หลังแบบว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะขัดอะไรได้ดีกว่า ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้อีกนะครับ ก็เป็นว่ามันก็จะครบจบประมาณนี้ในหนึ่ง หนึ่งกระเป๋า จะเห็นว่าของมันหนักมาก มันไม่สามารถที่จะรูดด้วยมือเดียวได้ เพราะว่ารูดด้วยมือเดียวเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดนะครับ มันเลยต้องใช้สองมือแล้วก็ต้องวางไว้อยู่ ความจริงแล้วจากที่ พอกระเป๋าเล็กเราก็จะของเล็กใช่ไหมพอกระเป๋าใหญ่ เราก็จะสรรหาของอะไรเงี้ยมาใส่เรื่อยๆทำให้มันก็มีน้ำหนักขึ้นพอตัวนะครับ ใช้เวลาพกไปก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็สามารถที่จะ ถือหิ้วไปได้แบบนี้นะครับ ก็ถือเวลาไปห้องอาบน้ำหรือว่าไปยิมอะไรเงี้ยก็สะดวกดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียเวลาถืออย่างนี้คือของข้างในถ้าเกิดมันเยอะมันก็จะร่วงลงมากองที่ก้นอย่างเดียวเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ LV Toiletry Pouch ที่จะมารีวิวในวันนี้นะครับ แต่นอกจากนี้นะผมมองว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาใส่พวกของเครื่องสำอางหรือว่าสบู่อาบน้ำอะไรเงี้ยมันอาจจะมีโอกาสในการใช้น้อยนะครับ ก็เลยคิดว่ามันสามารถที่จะมาเป็นกระเป๋าเวลาเราไปเที่ยวได้นะครับ คิดว่ามันน่าจะเป็นกระเป๋า pouch อีกรูปแบบหนึ่งที่เอาไปสามารถใส่ของได้เช่นใส่ใส่พวกอ่าเป๋าสตางค์ wallet card holder หรือว่าอะไรเล็กๆน้อยๆเอาไปเที่ยวได้เหมือนกัน จะเพิ่มโอกาสการใช้งานแล้วก็ความคุ้มค่ามากกว่านะอ่ะเดี๋ยวลองมาใส่ให้ดูว่ามันสามารถใส่อะไรในชีวิตประจำวันได้บ้างนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวจะลองดูนะว่ามันใส่อะไรได้บ้างนอกจากของพวกเครื่องสำอางแล้วก็พวกของทำความสะอาดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเริ่มกันเลยนะครับ ก็นี้เคลียร์กระเป๋าแล้วนะครับอันดับแรกนะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็น่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นใบดีใบเดิมโกยาร์ดนั่นเองนะครับ ก็ยังใช้ดีต่อเนื่องคงทนนะครับ ก็ใส่ลงไปแบบนี้นะ space มันเหลือค่อนข้างเยอะเลยนะ วางตั้งก็ได้นะ แล้วก็ตัว card holder นี้เป็นของ Hermes นะครับ เคยรีวิวไปแล้วนะ ก็ใส่ไปเพิ่มนะครับ แล้วก็พวกกุญแจรถกุญแจบ้านอะไรเงี้ยก็จะใส่ลงไปอันนึง อันนี้คือ Key Pouch ของ Louis Vuitton นะครับ แล้วก็เสริมให้นะครับ อันนี้คือซองใส่แว่นนะครับ ก็จะมีทั้งแว่นกันแดด แล้วก็แว่นสายตานะครับ แล้วก็พวกสเปรย์แอลกอฮอล์ต่างๆนะครับ ก็จริงๆของแค่นี้แหละ ออกจากบ้านก็หมดละ ค่อนข้างไม่เยอะมากนะครับ จะเห็นว่ามันยังเหลือ space อีกค่อนข้างเยอะนะ ก็ใส่อะไรดีนะครับ ถ้าสำหรับคนทั่วไป ถ้าสมมติอ่านหนังสือนะก็จะเป็นหนังสือเล่มเล็กๆ ใส่ลงไปได้เหมือนกันนะ ถ้าเป็นหนังสือนะครับ แล้วก็ใส่อะไรอีกดี ถ้าใส่ร่มก็อาจจะได้เหมือนกันนะ อ่า แล้วก็ใส่กระติกน้ำได้ไหมเอ่ย กระติกน้ำก็ใส่ได้นะเห็นไหมสำหรับใครที่เป็นสาย อ่า แคร์สิ่งแวดล้อมนะครับ ก็สามารถใส่กระติกน้ำลงไปได้ แต่ว่าด้วยส่งเขาแล้วมันไม่สามารถที่จะใส่ iPad ได้นะครับ มันก็ใส่ไม่ได้ถ้าจะไปทำงานนะครับ ก็ถือว่าเนี่ย อันนี้ก็ลองเอามาดูนะครับ ใส่แล้วก็รูดซิปได้เหมือนกันนะครับ ก็สำหรับเหมาะไปเที่ยวนะครับ ถือเก๋ๆนั่นเองนะ ถือแบบนี้ จะถือเป็นอาเซียอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แต่ว่ามันทรงค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะครับ นี่แบบนี้ หรือว่าจะถือหิ้วอย่างนี้ ก็ดูแปลกไปอีกนะครับ แต่คือด้วยความทรงเป็น Toiletry Pouch เนี่ยมันไม่ได้มีสายมีอะไร หรือว่ามันไม่สามารถที่จะคล้องลงไปในแขนได้ ก็จะทำให้เวลาพกพาเนี่ยมันไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ อาจจะต้องพึ่งพาแค่แบบใช้มือเกี่ยวมันแบบเนี้ย ซึ่งบางทีมันก็อาจจะจำกัดในการที่เราจะเดินไปไหนมาไหนเนาะ เพราะว่าแบบเวลาเราจะจับของอะไรเงี้ย กระเป๋าคงต้องหนีบเอาไว้แบบนี้ ซึ่งกระเป๋ามันก็ไม่ได้เป็นทรงแบนไง พอไม่ใช่เป็นทรงแบน มันก็ลำบากอีกอะ มันก็แขนแล้วก็อ้าอะไรอย่างงี้อีก มันก็ค่อนข้างไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็เป็นอีก option หนึ่งสำหรับใครที่เบื่อกระเป๋าแบบเดิมๆอะไรเงี้ย ก็สามารถลองเอาไปเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มโอกาสในการใช้งานได้อีกนะ นอกจากที่จะใส่ของแค่ไปยิมหรือว่าไปไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ ที่เป็นได้ทั้งสอง option หรือจะสาม option เอาไปใส่เอาไปทำอะไรก็ได้เหมือนกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยละกันนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมานะครับ สวัสดีครับ